ฮัลโหลทุกคน วันนี้เรามาทำผัดสตอกุ้งแบบสตอไม่ต้องปอกเปลือกนะ จะมีพริกมะนาว พริกกะปิ กระเทียม หอมแดง พริกแห้งเล็ก น้ำตาลปี๊บ นี่โขลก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 ทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ นี่ใช้เป็นน้ำมันมะพร้าว แล้วก็เอาเครื่องลงไปนะคะ ผัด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 ให้หอมจนแบบฮัดชิวออกมาเลยนะคะ นี่กำลังผัดได้ แรงออกได้แรงออกกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ใส่สตอค่ะ สตอของเราเราจะไม่ปอกเปลือก เราจะใส่เปลือกไปด้วยนะคะ แต่ก็ต้องขูดให้แบบเขียวๆว่ามันออกไปไม่งั้นมันจะขมนะทุกคน ใส่แล้วเราก็ผัดค่ะ ผัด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 สตอให้มันสุกก่อนนะคะ เติมน้ำไปนิดนึงนะคะ เพื่อสตอจะได้สุกนะคะ เติมน้ำไปแล้ว นี่ผัดไปเลยค่ะ นี่เติมน้ำค่ะ เติมน้ำเสร็จแล้วน้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยเหยาะไปนิดนึงนะคะ อย่าถามว่ากี่ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่า nina เองก็กะเอาค่ะ กะเอานะคะ แล้วก็ใส่น้ำซีอิ๊วขาว เหยาะน้ำปลา น้ำปลา น้ำปลา น้ำปลามาแล้ว เหยาะน้ำปลา ตึ้ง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 นี่นะคะ แล้วก็นะคะ น้ำตาลปี๊บเนี่ยเราใส่ตั้งแต่ตอนที่เราโขลกนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องมาใส่ตอนผัดแล้วนะคะ มันก็จะหวานกลมกล่อมของมันเลยนะคะ อ่ะ มะขามเปียกนิดนึง ตึ้งเข้าไปนะคะ แล้วก็ผัด ต่อค่ะ ให้เครื่องมันแบบ เข้ากันคลุกเคล้าเข้ากันนะคะ นี่ แล้วก็เอาไฟไม่ต้องแรงมากนะ ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆนะคะ หลังจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายคือเติมกุ้งค่ะ เราได้กุ้งตัวใหญ่มาจากระนองเลยทีเดียวนะคะ ผัดเลยค่ะ นี่ผัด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  ผัดผัดกุ้งพอสุกพอนะคะ ให้กุ้งแบบ สะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งอะไรประมาณนี้ กุ้งจะได้สด นี่ผัดพอสุกนะคะ สุดท้ายขั้นตอนสุดท้ายเราปิดไฟค่ะ ปิดไฟเสร็จแล้วก็บีบมะนาวลงไปค่ะ เพราะว่าเราจะได้ความหอมของมะนาว แล้วก็ได้ความสดของมะนาว แค่นี้เลย เสร็จแล้วทุกคน พร้อมรับประทานขึ้นโต๊ะได้เลยกับข้าวหอมๆในวันหยุดของเรา ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ